ก็มาสวัสดีครับ มาทักทายนะครับ ก็นำหลานเจ้าเยียวิบวับนะครับ มาเปิดแบ่ง นะครับ มาเปิดแบ่งให้นะครับ เยียนะครับ เยียออกสาขาวๆนะครับ ชุดนี้สายแม่จะเป็นชั้นหลานนะครับ ชั้นหลานเจ้าบิ๊กกัปนะ บิ๊กกัปมหานครอยู่คีรีพระจันทร์เสี้ยวนะครับ ไก่อายุเข้าห้าเดือนนะครับประมาณสี่เดือนกว่า ก็ลองชมดูนะครับ อันนี้ก็จะเปิดไว้ สองพันแปดร้อย รวมส่งนะครับ สองพันแปดร้อย รวมส่งนะครับ ชื่นชอบก็ทักได้นะครับ เบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง หก สี่ แปด หก ห้า สาม นะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็แอดตามเบอร์ได้นะครับผม เนี่ยชื่นชอบก็ทักมานะครับ หรือว่าโทรสอบถามคุยกันได้นะครับ ไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้าใครมองว่าราคาแรงเกินก็เอามา เอาไว้เราดูตัวใหม่นะครับ ก็สำหรับคนที่ พร้อมโอนก็ทักมานะครับผม นะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ